วันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ค่ะนายพิชิตชัยมงคล แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปท.ค่ะโพสต์ถึงนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีถึงประเด็นที่นายภูมิธรรมค่ะ เคยพูดไว้ว่ารักเกาะกูดเท่าชีวิตนั้น โดยได้ระบุในโพสต์ค่ะว่า รักอะไรมากกว่ากัน คุณภูมิธรรมรองนายกบอกว่ารักเกาะกูดเท่าชีวิตแต่เท่าที่ทราบคุณภูมิธรรมรักทักษิณมากกว่าชีวิตตัวเอง ประเด็นที่คปท.ทักท้วงรัฐบาลเพราะนายกแพทองธารแถลงว่าจะเจรจาผลประโยชน์ทางทะเลกับกัมพูชาก่อนเรื่องเขตแดน และคุณภูมิธรรมก็มาตอกย้ำเรื่องนี้อีกรอบพร้อมด่าคนเห็นต่างว่าคลั่งชาติ แผนที่แท้จริงของรัฐบาลคือผลประโยชน์ทับซ้อน อย่าลืมว่าทักษิณชินวัตรตอนนี้คดีเคยเป็นที่ปรึกษาฮุนเซนนายกกัมพูชาในขณะนั้นทักษิณเคยเป็นนายกประเทศไทยแล้วไปเป็นที่ปรึกษานายกกัมพูชาซึ่งมีข้อพิพาททางทะเลและมีผลประโยชน์ทางทะเลกันอยู่วันนี้ลูกชายฮุนเซนเป็นนายกกัมพูชาวันนี้ลูกสาวทักษิณเป็นนายกเมืองไทยเห็นไหมว่าทำไมจึงเอาผลประโยชน์ก่อนเจรจาเขตแดนติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN